กับทักทายสบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน
เฮ็ดไปเคยก็เอาเฮ้ย
ที่คำไม่ตามและรับชม
นี่ปลาเชียว
สบายดีตอนค่ำทุกคน วันนี้ก็คือเก้าทุกคนเลย
กบ กันเหลือเท่านี้แล้ว
ฤดูกาลก้านกบทุกคนครับมาแล้วก็พาไปก้านกบตื่นเช้ามาแล้วก็เจียวกบกิน <laughs> สองข้าวแล้วกินเจียวกบก็ด้วยเลย
กบแถวการเดินเถอะเฮ้ย
วันนี้ก็สิไปหาก้านกบไปทุกคนเลยไปกับพ่อคือเก้า
พอกก่อนว่า
<laughs> เฮ้ยเบิ่งผลงานทุกคนพากันเฮาบ้านเมื่อเช้านี่นะขังกบไว้อยู่เองนะ บัดมาแล้วพอตายเมดยั่งกันเท่านี้นะ
นะ กบนี่ประมาณประมาณสองโลสองโลปลายทุกคนเหลือกบอยู่ประมาณบ่ฮอดฮอดครึ่งอันบ่ฮอด ครึ่งโลซ้ำเนาะ
เลยย่างกบเนาะเดี๋ยวน้องกบเป็นนะตายจนเมด
เอ็ดแห้งทุกคน
แล้วบ่ทอนเพิ่นเฮ็ดแห้งไว้ทุกคนนะได้สามห้อย ห้อยก็หลายโตเติบได้ห้อยหนึงก็ได้สิบปลายโตพู แห้งได้ทุกคนเลยทีน่ะตาแดดตาแดดแล้วพัดฝนตกแล้วก็เฮามาย่างนี่ย่างไฟนี่
ไปการกบปะ
ไปวันนี้ไปก้านต่ออีกทุกคนเลย แก้มือใหม่ <laughs> โอ้โหควรจะได้เลยทุกคนเลย
มาจากอะไรเนาะ มาจากหากินข้าวเนาะ
คิดว่า มันสิบ่ตายและมาแล้วพัด
น้อย
ตายเมื่อทำมันเมสเอเพิ่นว่าว่า
มาจากหากินข้าวเนาะ
เลี้ยงกันเอ้ยขังไว้อยู่น้ำน้ำแล้วก็อยู่ทั้งขี้ทั้งเงี้ยวมันทุกคนเลยมันก็ตายมาซื้อ ก็กระพุ้นอยู่เลยบ่ทอนบ่ก็เฮ็ดแห้งไว้มื้อแรกนี้เฮาสิไปก้านต่ออีก
คือแจ้งข้อมันวะ
ไป ไปลุ้นนำกันทุกคนเลยมื้อนี้สิได้อยู่บ่ฝนพัดบ่ตกซ้ำ ไป ไปเลาะเบิ่งทุกคนเลย มื้อนี้นี่จักสิได้หรือบ่ได้
หวานอยู่วะเนาะฮะ
มาลุ้นนำกันแล้วพี่น้อง
อาการตัดคันหน้าแจคันหน้านะฮะแคมขั้น ก็เลยบ่มีน้ำ
อ่ะเอาลงเลยโอ้ยบ่แม่น
ได้ไปนะเอง
แต่ฟังแล้ว
มันบ่เห็นเดิมมันแจ้งวันนี้นะ บ่เห็นกบมันโคมคือมันตีแห้งนี่เนาะเฮ้ย ปกติกันบ่
จะได้
เกี่ยวการมาแล้วมือนะฝนตกลิ้นเหมือนนะ
ชิได้มีกบเลยนะ
หึ
เห็นแล้วมันลงเอาวะ
ไปเลย
นะแม่นปะ
เห็นไหมไปเลย ไปเลย
บ่แม่นครับ ยังบ่เห็นจักโตเลยทุกคนนะ แต่ลงมา <laughs> เดินจะแจ้งมื้อนี้นะฝนก็บ่ตก บ่คล่องได้แล้วมื้อนี้ สมอยอยู่
แล้วเห็นอะไร
ฮะ
เห็นว่าเห็น
เห็ดบ่ เดี๋ยวมื้อนี้คน ยี่ห้อมองเกิด <laughs> ฮะเผ็ดจักโตเลย เผ็ดจักโต
ยากของได้เลย
ทุกคน ถ้ามีว่าสิพากันหาก้านกบทุกคนเลยจะพัดมันบ่มีกบนะเพราะว่าฝนบ่ตก
เอาเลยดิตัวมีเฮ้ย
เอา
นั่นมันกบจะไปเนี่ย
เห็นละ
ได้ไหมเนี่ย
เอา
กบวะ
แค่หน้า
กบเลยวะ
โอ้ยตาย
รอดไหม รอสี่เห็นเขาดิ ฟักเอา เออ ไง การไปกันมากก็เห็นอยู่ได้เลยป้าไปหาการหอยก็มาเลยทุกคนเลยหาเก็บหอยจะมาต้มตำมือเสา
พากันหาเก็บหอยแบบนี้ทุกคน
เก็บกบเอา
ว่าคันฝนตกนี่ได้อยู่แต่ว่าฝนมันบ่ตกซ้ำ
นี่มันฝนตก บักโลไปผ้ามาเลยนะ บักโล
เห็นแล้วโน่นนู่นทุกคนเลยอยู่ทางทำนะ
กบมันเอาหยอกเบ้าได้
ไปไป
แต่เมื่อเจ้าผมครับ
นี่ค่ะ ขอโทษเพราะว่าพอเห็นอยู่ทางน้ำสี่ห้าหน่วยทุกคน
เล่นน้ำ
ไม่นะ
แม่นมันบำมันนะ
บอ
แม่น
เฮ้ยไปทอน
แม่นแม่น
ฮะ
นั่นเลยนี่
เอ้ย
โอ้หน่วยใหญ่เว้ย
เอาไม้ทุบกบตักเอาทุกคนเลย
ตักกบบ่ได้แล้วก็มาบ่ได้กบมาตักเอาหอยบัดนี้
อืม บ่ได้กบ เอาหน่อยนี้นะ
โอ้โห นี่โลดเฮ้ย
ไม่ง่ายเลย
เฮ้ยสองโลดคนนะ
สองหน่อยปะ
โอ้โห หอยนี่ก็หมานอยู่ได้เฮ้ย การกบก็ยังหมานและการหอยก็ยังหมาน
เอาละอีกขั้นนะ
ใช่ไหม
เอาโมเมน
สามหน่วยคนเดียวเนาะ พอต่ำเลย
สามหน่วยอยู่ตรงกันก็เดี๋ยวลุ่มนี้นะ
เอาหน่อยๆก็
เอาละ
หอยโม้บ้านเฮา ก็ตักตักเอารูด เล่นเลยนะ
น้ำคุณเนาะ
ฮะ
น้ำคือคุณ
คุณแล้วมันฝนตกมันขำอยู่เนี่ย อ่ะตักเอามันจกมาดิ
อืม แม้ว่าตอนนั้นนะ
น้ำก็เยอะแยะนะใช่ไหม
เดี๋ยวแล้วนนไม่ง่าย
เรียบร้อย ไป มันก็จับเอามาดิ ตึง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 บ่ได้กบไปกัน เป็นเป็นแนวนะ เป็นลูกมหาหอย
เห็นเห็นเจอหมด
ถ้ากาถ้ากาฝนตกนี่น่าจะได้นี่
ได้อะไร
นี่ครับ ฝนถึงมีตกนะปัญหา
ฝนก็ตกเมื่อค่ำมันก็ตกน้อยนึงแล้วก็ย่าก็ตกจนฮอดเดี๋ยวนี้ใช้ได้ละ
คนนั้นมีวิ่งไปเบิ่ง
ฮะนี่ เดี๋ยวเราหนึ่งคน เอ้าสองหน่วยนะอยู่นี่พอ ไม่เห็น
หน่อยเนาะ
หอยโข่ง
นะเยอะปะ
กระปูเขานะ สองหน่วย อ้าวหน่วยนี้นะ
โอ้ ฮะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไม่ใช่แล้วนี่
อืมกระปูโคมกันนะ <laughs> เออ
เอาเป็นโหเยอะเลยปะ เฮ้ย
เออ
ไม่น้อยเลยเนาะ
ไป โอ้ สองหน่วย
เอาหนึ่งพอเลยนี่
<laughs> หน่วยปะ เสียเห็นปะ
เป็นลูกมาพี่
ยังไงหูด่างชิวย้อยแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยตัวใหญ่นี่
ว้าวว้าว
เอากลับมาเถอะ
นี่ หอยหน่วยใหญ่พี่น้อง
มา มา
ไอ้ นี่อะไรเนี่ยใหญ่
อ๋อ เริ่มไป
ใส่ใส่แยงเขาเลยด้วยเนี่ย
นี่สองโอ้สามเลย
โอ้ เอาไม่รู้
นี่นะ
นะ
อันเย็นนะ นะ นะหอยเฮ้ย สองหน่วย สามหน่วยเฮ้ยสี่หน่วย
เอา <laughs> หลาย แมนติ
เย็นเลย
จีบบ้างด้วย
ยิบก็ได้
เออเยอะเลยนะเย็นหน่อยด้วย
เลิกจับออกมา
ปลาไหลทอง แฮมตัวจับได้นะ
รับจับจับจับได้ใช่ไหมเอาไว้อยู่เลย น่าหอยนะโอ้ตัว ใหญ่เลย
อยู่โคตรคน โอ้ยอยู่ลมพูดเลยเขาทอนตาเอา มาทอนพันเอา
เอาไม่เยอะเลยเลย
ซ้ำกันกันมาตัวนั้นนะ
ไป ไม่ได้ที่เองเลย
ทอง
ไป
จะออก เออไปสองทองเนาะ น่าเลยดิเฮ้ย โอ้ยเฮ้ยสามหน่อยเฮ้ย
ตั้งหลายแล้วสติ
ฮะนะ
หอยนั้นตายเลย
เออ ว้าวตัวนี้ใช่นะสามหน่อยเฮ้ย
เด้อ
เฮ้ย ลุม โคตรมาละ นี่ หอยกันทุกคนเลย ใต้ปลายไปเลย น้อยๆหนึ่ง เงินได้ปะนี่ ว่าสิหาการกบคักมื้อนี้ เดี๋ยวให้ฝนบ่ลงมาเฮ้อซ้ำ มื้อหน้าทุกคนเลยฝนตกก่อนถ้าเบิ่งถ้าตอนดึกฝนตกก็จะลงมาหาการเบิ่ง ขึ้นไปแค่กินข้าวก็บ่ได้กินข้าวแลงนะทุกคนเลย แต่สิเฮ็ดกินไปเลยแหละ เดี๋ยวไปเบิ่งกัน มาแต่ไปก้านฮอดเทงแล้วก็ลงอาบน้ำอาบในทุกคนเลย ลงอาบน้ำขึ้นมาแล้วก็ แต่สิซ่อมผักบงโคทุกคนผักบงกะใส่มาแต่บ้าน บ่ทอนเพิ่นสิโคสุกิน เดี๋ยวใส่สิซ่อมเพิ่น ผัดผักบุ้ง ไฟแดง จักไฟแดงจักไฟดำนะทุกคน ไปก้านกับบ่มาน ฝนบ่ตก แต่ว่าฝนกำลังยิบๆทุกคนเลย มื้อนี้นี่จักมันสิแห้งคันแห้งเฮ็ดนี่ได้แน่นอนเลยทุกคน ถ้าเบิ่งนำกัน คันฝนแห้งนี่ลุยเลย ฟังเบิ่งฝนก่อน ใส่ล้างเรียบร้อยแล้วผักก็มีให้เค็มพอทุกคนหน่อยๆนึง
อืม
เพื่อนบ่ทอนเพิ่นเฮ็ดสู่กิน โถ่ แซ่บๆเด้อ
ยอดแล้วบะทอนให้กินแซ่บนัวนะพี่น้อง ทำกึบกับโอ้ไฟแห้งพอได้เลยฝากไฟจะหน่อย
อืมเสร็จเพิ่นเฮ็ด
กันก็ได้แต่ห้อยวันนี้ทุกคนฝนเริ่มตกแล้วบางทีเขาอาจจะได้ลุกไปก้านกบซ้ำดึกมาเลย
กาโกซำดึกวะ
เด้ เออฝนตกเลยได้ นี่ตกแช่แช่ได้ทุกคน หากล้ามน้ำมันมาทุกคนเลย มาแต่การหอยกับบ่ได้ ได้บ่หลายไปเลยหอยกับกบกับบ่ได้หลายไปเลย ตกเลยสแอว่าฝนตกซ้ำดึกเป็นสิลูกมาเพราะว่าแจ้งเรื่อยๆแล้วสแอนี่ เสือถือได้ยังวะเนาะ
กระเทียมหอมมาด้วย ใส่เลย
ผักบุ้งลอยฟ้าของกระพร สูตรเข้มข้น
เอา <laughs>
รสจัด <laughs> ฝนตกแห้งแล้วไว้ ไฟบ่มีได้ลืม
ปอทุกคน งามคัก กินแห้งนี่ก็ได้ กบแห้งเลยมันคิดแห้ง สีสันน่ารับประทาน ปิ้งนี่กะโอ้ยหอมคักให้ทุกคนกินกับข้าวแบบจำแจ่วนนนนใส่โอ้
บ่ได้เฮ้ยโทษเฮ้ย จวาดแล้วก็กินกับตำบักหุ่งคักเลยเนี่ยเขาสั่งซื้อเลย เขาปรุงเฮ้ย
จวดแล้วทุกคน
โอ้โหมาเลย
ป๊อด
เซฟกระทะหางแซ่บสุดฝีมือมาดิ ฮะ ผมก็พี่น้อง
หม้อค้างในตำนาน ว้าวได้แซ่บแท้
ชิมเลย ชิมเลย ชิมเลย
อันกินก็มีอย่างเดียวทุกคนเลย
ต้องยังมักไม้พี่น้องมานี่
โคผัก
กินผักกินหญ้าเนี่ย
แจ่วก็บ่กิน
กินแต่ซีนลายเลย
กินซีหลายแล้วป่ะ
เดี๋ยวสีดูหมดแล้ว
ซีนกบนะ
ใส่ ใส่จุดูละ
มาทุกคนกินข้าวนำกันมื้อนี้จะกินโคผักทุกคนเดี๋ยวไปก้านกับวงหาน
มามาทุกคน ชิมด้วยนี่ กิน
ไปก้านกับหัวกันได้สองสามน้อย
กินผักกินหญ้าก่อนจะได้ขึ้นไปหากินปูกินปลาอยู่ด่านทุกคนเลย
มา ข้าวนำกัน
อืม
โคผักบำรุงสายตาโคบง <laughs> ไปการกับการเขตบ่เห็นบำรุงเสร็จมาบำรุงสายตาก่อน
แซ่บได้เลยหวานจ้อยใช่
อืม กลับอยู่
สุดในโคกบงแล้วบ่
เจอจะเป็นเจียว โอ้ยยาวยาวเยอะ ผลของการไปก้านประมาณ
ฮะ
<laughs> ผลของการไปก้านประมาณ จะกินโคผัก แค่จะมีผักก็โค
ข้าวโพดกินดำมันแซ่บเลยบง มันแซ่บบ่มีดำเด้อ มีมันเลย มีแต่ ผักบงพึกเชียว เหมือนนี่
ใช่ปะ
นี่บ่
ทุกคน กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้ว วันนี้กะแชวพ่อเลยเล็กน้อยคันฝนตกกะสิไปก้านเพิ่นทุกคนเลยถ้าฝนบ่ตกแล้วกะแล้วแหละ ไปกับบ่ได้ทุกคน อ่ะในคลิปนี้ก็สิได้ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อน ก่อนอื่นก็ขอมุกขอบใจแม่พี่น้องทุกท่านที่เข้ามาตามตั้งใจให้พบกันในคลิปต่อไปสบายดี